สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับโอ้โหนะครับ หลังจากที่หมอลำท่านหนึ่งนะครับโดนกระแสดราม่าจากเหล่าบรรดาชาวเน็ตและก็เพจต่างๆนะครับที่เขาสงสัย ในการกระทำของหมอลำนะครับว่าในการเปิดรับบริจาคนั้นแอบแฝงหรือเปล่านะครับได้รับการ ขออนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะครับ แล้วก็ยังมีชาวเน็ตอีกมากมายที่เขาสงสัยว่า หมอลำท่านนี้ ตั้งกองทุนนี้เพื่ออะไรวัตถุประสงค์อะไรนะครับและทำไม ต้องมาโหนกระแสการสู้รบของทางทหารและก็ชาวบ้านที่เดือดร้อนตามชายแดนแบบนี้นะครับ เพื่อหาเงิน เข้าพกเข้าห่อหรือไม่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านโดยเพจดังเพจบักเปียก ซี เอช ก็ได้โพสต์ข้อความว่า กองทุนนี้มีไว้เพื่ออะไรคะ ช่วยใครทำอะไรยังไงถามแบบไม่ทราบจริงๆนะคะ นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากที่หมอลำท่านหนึ่งนะครับได้ออกมาพูดผ่านช่องทางของตนเองนะครับแต่ว่าการพูดนั้นมันไม่เคลียร์ชัดเจนเลยนะครับว่าคุณตั้งกองทุนนั้นขึ้นมาเพื่ออะไรวัตถุประสงค์อะไรนะครับมันผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ มันก็ช่วยไม่ได้นะครับที่ทำให้สังคมชาวบ้านชาวเน็ตหรือว่าเพจต่างๆนี่เขาสงสัยในพฤติกรรมของหมอลำท่านนี้นะครับหากทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ไม่มีอะไรแอบแฝงเพื่อผลประโยชน์เข้าตนเองอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับก็พอรับได้ และก็ล่าสุดเพจนิกกี้ชีเสิร์ฟก็ได้โพสต์ข้อความว่า เจตนาดีไม่มีใครว่าค่ะแต่สิ่งที่อีเขียวทำ คือแอบแฝงด้วยผลประโยชน์รอบก่อนก็ขายลิปสติก ก็ไม่ได้โชว์ statement ว่าได้รับเท่าไหร่รอบนี้ก็กลุ่มปิด เป้าหมายเกณฑ์คนเข้าไปดูแอบอ้างการทำบุญจะช่วยชายแดนโหนแม้กระทั่งสงครามเพื่อผลประโยชน์เข้าตนเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนี่แหละครับหากเราทำอะไรที่ไม่ชัดเจนไม่โปร่งใสนะครับมันก็ช่วยไม่ได้ที่ทำให้สังคมเขาสงสัย นะครับเกี่ยวกับการกระทำกิจกรรม ที่มัน ฉ้อฉลหรือไม่นะครับมันต้องมีการตรวจสอบนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านถ้าหากไม่ชอบมาพากลเราก็สามารถไปร้องเรียนไปยังปปงหรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับเพื่อ ทำการตรวจสอบนะครับว่าหมอลำท่านนี้นะครับทำกิจกรรมนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือไม่นะครับ ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่สังคมเขาสงสัยหากเราไม่ทำอะไรที่มันชัดเจนนะครับเคลียร์ชัดๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรกับโพสต์นี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์แรกก็บอกว่าตอบมาค่ะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าช่วยหัวหน้ากับหัวหัวหน้าแม่นบอกค่ะนะครับคอมเมนต์ต่อมา ก็บอกว่าอยากจะเล่าอยู่พี่เปียก แต่เรื่องมันยาวตอบสั้นๆ เท่าที่ทราบข้อมูล เปิดมานานแล้วเป็นบัญชีกองทุนเพื่อสนับสนุนงานหน่วยกู้ภัยนะครับ ที่เพื่อนๆเขาทำอยู่นั้นเป็นเรื่องดีไหม ก็เป็นเรื่องดี คุณเขาเคยบริจาครถตู้ทำเป็นรถตู้กู้ภัยนะครับ และอุปกรณ์ให้หน่วยกู้ภัยเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยมากมายทำคอนเสิร์ตการกุศล ระดมทุนช่วยเหลือผ่านบัญชีนี้ ร่วมกับกู้ภัยก็ถือว่าดีนะคะ อันไหนดีก็ชื่นชมว่าดีส่วนบัญชีที่เปิดไว้ถูกต้องตามข้อกำหนดกฎหมายไหม อันนี้ไม่ขอยุ่งนะคะนะครับปลสมัยอยู่กับอดีตสามีก็งานการกุศลร่วมกับหน่วยกู้ภัยบ่อยๆ ช่วยเหลือน้ำท่วมร้อยเอ็ดใกล้เคียงมากมาย เงินบริจาคก็เยอะมาก คือในตอนนั้นทุกอย่างดีหมด เลยไม่มีใครไปสนใจเรื่องผิดถูก มองเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน บอกจะตอบสั้นๆ เล่นเอาซะยาวเลยตูนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเลิศนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอ๋อเงินคนอื่นแต่บริจาคในนามตัวเอง เลิศค่ะสาวนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าและไม่มีใครใส่ใจหรือตรวจสอบเงินตรงนี้ด้วยนะ ตอนนั้นนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในโพสต์นี้ของบักเปียกนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอบเท่าที่พี่เปียกถามค่ะ ถ้าคุณพี่อยากตรวจสอบก็ทำเองได้เลยนะคะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเอารถที่เอาไปให้กู้ภัยภูเวียงไปสองรอบเลยนะ อยากรู้เดี๋ยวถามกู้ภัยภูเวียง เรารู้จักบ้านเราเองนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดิฉันเอาไว้หมุนค่ะ มองเห็นทางรวยแบบง่ายๆแล้วค่ะ ขอบคุณที่โอนให้นะคะ เวรกรรมผักชีโรยหน้า ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเฉพาะ เอ เอฟ ซี ด้อมเท่านั้นค่ะ คนอื่นไม่มีใครร่วมด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามอบหน่วยงานตัวเอง ถ้าไม่มีเรื่องของชาติเข้ามาจะเอาอะไรไปบอกให้คนเข้ามาบริจาคแบบนี้ผิดวัตถุประสงค์นะคะ คนละประเด็นกันค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากู้ภัย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากองทุนเงินแต่งหรือเปล่านะคะแอดนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจของบักเปียก ซี เอช นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน